การเชื่อมต่อคลิป Reels ของคุณเข้ากับวิดีโอ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับบ้านสวนที่รัก ไดอารี่ของคนสวนกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นเหมือนกันไหมคะว่าเวลาเราลงโพสต์คลิปยาวที่ช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ จากนั้นเมื่อโพสต์เสร็จแล้วนะคะ ทาง Facebook จะตัดให้เราไปทำไฮไลท์ Reels นะคะ เก้าสิบ วินาทีแรกนะคะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้คนที่มาดู Reels นะคะ ตามไปดูที่คลิปยาว มีวิธีการง่ายๆค่ะ คือเราจะไปตั้งค่าให้เขาสามารถที่จะคลิกเข้าไปหาคลิปยาวเราได้ มาดูกันนะคะว่าต้องไปตั้งค่าอย่างไร
ขอเริ่มจากเมื่อโพสต์คลิปยาวที่ช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่เรียบร้อยแล้ว เรา back กลับมานะคะ เราจะพบหน้าต่างที่ Facebook ส่งมาว่าให้ลองสร้างคลิป Reels จากวิดีโอของคุณ เรากดลองเลย จากนั้นจะมาที่หน้าต่างนี้ ให้เราปรับแต่งแก้ไขคลิปของเราเพื่อสร้าง Reels ใหม่นะคะ จะพากย์เสียงบันทึกเสียงทับลงข้อความหรืออื่นๆ เมื่อทำเรียบร้อยแล้วกดถัดไป จากนั้นจะมาที่หน้าต่างสร้างคลิป Reels ใหม่ ให้เขียนคำอธิบายคลิป Reels ของคุณนะคะ เมื่อเขียนเรียบร้อยแล้วให้เลื่อนลงไปดูการตั้งค่าข้างล่างค่ะ จะเห็นหัวข้อการเชื่อมต่อคลิป Reels ของคุณเข้ากับวิดีโอ คลิกเลือกการเชื่อมต่อคลิป Reels ของคุณเข้ากับวิดีโอ จะมาที่หน้าต่างนี้ ผู้คนสามารถรับชมวิดีโอที่คุณโพสต์ได้โดยตรงจากคลิป Reels ของคุณ ให้เราคลิกเปิดการเชื่อมต่อวิดีโอของคุณที่โพสต์ล่าสุด เมื่อเราเปิดการเชื่อมต่อจะได้ภาพตามนี้นะคะ จากนั้นคลิกลูกศรด้านบนซ้ายมือ กลับไปที่หน้าสร้าง Reels ข้อความจะขึ้นมาว่าได้เชื่อมต่อคลิป Reels ของคุณเข้ากับวิดีโอแล้ว จากนั้นคลิกแชร์เลย เมื่อเครื่องประมวลผลเรียบร้อยแล้ว คลิป Reels ก็ปรากฏ ให้คลิกเข้าไปดูในคลิป Reels จะเห็นปุ่มคำว่ารับชมวิดีโอ เมื่อคลิกเข้าไปจะขึ้นหน้าต่างนี้ ให้เลือกรับชมวิดีโอ เมื่อคลิกเข้าไปปุ่มนี้ จะเป็นการเชื่อมต่อคลิป Reels ของคุณเข้ากับวิดีโอ นี่คือคลิปวิดีโอยาวที่ตัดเป็น Reels เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหม การเชื่อมต่อคลิป Reels ของคุณเข้ากับวิดีโอยาวทำให้คนที่อยากดูคลิปยาวของคุณเข้ามาดูได้โดยผ่านช่องทาง Reels ที่เราถูกทำไฮไลท์หลังจากที่โพสต์คลิปยาวในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ วิธีนี้จะทำให้คนเข้ามารับชมเนื้อหาในคลิปยาวของคุณเพิ่มมากขึ้น โดยผ่านช่องทางคลิป Reels นะคะ ลองทำตามดูนะคะ คนที่อยากชมคลิปยาวต่อ จะได้ไม่ต้องไปไล่หาคลิปให้เมื่อย หรือบางทีอาจจะหาไม่เจอ มาคลิกตรงนี้เลย จากคลิป Reels เชื่อมต่อไปยังคลิปยาวของคุณได้ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ้านสวน กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ